อิงณภัสร์ นักศึกษาที่ส่งข้อความให้น้องลียา เรียกได้ว่าหลังจากที่ธัญญา ธัญญาเรศ เจ้าของฉายา เมียหลวงลวงสังหารออกมาโพสต์ภาพคู่กับทนายเจมส์ พร้อมบอกว่ามีการปรึกษาเรื่องการคุกคามเด็กทางโซเชียล และทางโซเชียลก็มีการแชร์ภาพโยงไปที่นักศึกษาที่มีชื่อเสียงรายหนึ่ง พร้อมกับแชทคุยกับลูกสาวธัญญา น้องลียาอย่างสนิทสนม ก่อนชาวเน็ตจะยกทัวร์ไปถล่มนักศึกษาสาวคนนี้จำนวนมาก ออกมายืนยันความบริสุทธิ์ใจสำหรับนักศึกษาสาวที่ถูกโยงว่าเป็นบุคคลที่คุกคามน้องลียา ล่าสุดพบว่าเป็นนักศึกษารายดังกล่าวที่ถูกเปิดวาร์ปและถล่มอย่างหนัก ก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวตอบคอมเมนต์ผู้ที่เข้ามาสอบถามประเด็นดังกล่าว ว่าอยากรู้เรื่องจริงๆครับ เล่าหน่อย และนักศึกษารายดังกล่าวที่หลายคนนำโยงไปก็ออกมาเขียนบอกว่า รอก่อนดีกว่าค่ะ หนูเป็นคนธรรมดาไม่จำเป็นต้องมานั่งแถลงข่าว เชื่อว่าเราเป็นห่วงและมีใจบริสุทธิ์พอ ก่อนหน้านี้ก็มีการคุยกันตลอดไม่มีประโยคไหนที่คุกคามน้องเลยค่ะ